ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าคาดอกคาดเอวอยู่นะคะ วันนี้จะหยิบมารีวิว 1 รุ่นจาก Louis Vuitton ค่ะ ที่บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตตลอดกาลเลยทีเดียวนะคะ วันนี้รุ่นที่เราหยิบมานะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ Geronimos นั่นเอง อันนี้ก็เรียกว่าเคยรีวิวลงช่องไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าน้องใบนี้นะคะ ไม่หยิบมาไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นใบที่สวยที่สุดเท่าที่ตันเคยเห็นมาเลยนะสำหรับ Geronimos นะคะ น้องใบนี้มาแบบอุปกรณ์แบบ full set ด้วยพร้อมใบเสร็จออกช็อปไทยนะคะ เป็นปี 16 โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอ Geronimos นะคะ เป็นปีที่เรียกว่า 2,000 กว่าๆนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นปีที่ 2010 ขึ้นไปเนี่ยจะไม่ค่อยเจอเลยนะคะ โดยเฉพาะที่ใบที่จะมีใบเสร็จช็อปไทยเนี่ยโอ้เรียกว่ายังไม่เคยเห็นเลยนะคะ อันนี้เป็นใบแรกเลยนะที่มีมานะคะ ใครอยากได้ใบที่แบบสวยกริบๆนะคะ แล้วอุปกรณ์ครบนะ ใบนี้เชียร์มากๆ สวยมากๆจริงๆ แล้วเรียกได้เลยนะคะว่าไม่เคยเจอมาก่อนนะที่สวยขนาดนี้นะคะ ทรงสวยเป๊ะกริบมากๆนะคะ อันนี้ให้ดู ที่จับซิปนะคะ สวยมากไม่ fade เลยนะคะ ทรงแบบเป๊ะมากๆนะคะ แล้วก็ลายสวยชัดไม่มี fade ใดๆนะคะ อันนี้ราคาออกช็อปในใบเสร็จเนี่ยมันอยู่ที่ เกือบ 40,000 ได้นะคะ แต่คือราคามือสองขายกันถูกมากๆ ขายหมื่นต้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าอันนั้นน่ะ อันนี้ตอนพูดถึงใบทั่วไปนะคะ ที่ไม่ได้สภาพสวยกริบนะ แล้วก็เป็นปีที่เก่ากว่า ก็คือเป็นปี 2000 กว่าๆนะคะ สำหรับน้องใบนี้เนี่ย 20,000 กว่านะคะ ก็สภาพเป็นเรียกว่าหายากแน่นอนนะคะ พยายามจะหมุนให้ดูก่อนเนาะว่านี่คือสภาพของน้องคือสวยกริบมากอะนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีสายมา ซึ่งอันเนี้ยสายแบบไม่ขุยสายคือดีมากแข็งมากนะคะ อะไหล่ทองสวยทุกจุดนะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ลายสวยเลย อันนี้เป็นลายดามิเย่นะคะ เผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยใช้กระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็อาจจะไม่รู้ ตรงนี้มันมีช่องที่แบบว่าเราใส่ของแบบใส่การ์ดอะไรอย่างเงี้ยได้นะ แต่ว่าถ้ากลัวร่วงหล่น ตาแนะนำให้ใส่ช่องด้านในดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นช่องซิป แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องแอบอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแอบแป๊กนะคะ ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็ Datecode นะคะ รุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้มุมนี้หายากนิดนึงนะคะ แหวกยากด้วยนะคะ ปกติแล้วตรงมุมตรงนี้มันจะมีปรินะคะ อันนี้ยังไม่ปรินะ เรียกว่าสวยมากนะคะ อันนี้บอกไปแล้วเนาะว่าปี 2016 นะคะ แล้วก็ด้านในเคยเจอคำถามเหมือนกันนะคะ คนคอมเมนต์สอบถามกันมาว่า ซับด้านในมีสีหลายสีนะคะอันนี้คือของแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องบอกว่าการจะดูแท้ปลอมเนาะมันต้องดูประกอบกันหลายจุดนะคะไม่ได้แบบดูจากสีเนาะซึ่งน้องใบนี้เป็นซับในสีน้ำตาลนะคะและที่เคยรีวิวเราก็มีรีวิวซับในสีแดงแล้วก็มันจะมีสีออกม่วงๆนะคะคล้ายๆกับเปลือกมังคุดด้วยก็เรียกว่ามันมีหลายสีนะคะแนะนำนะว่าถ้าหากว่าจะไปซื้อมือสองนะคะแล้วดูไม่เป็นน่ะแนะนำให้เลือกร้านที่ไว้ใจได้จะดีกว่านะคะด้านในเปิดซิปมานะคะจะเป็นแบบนี้อย่างที่บอกอันนี้จะเป็นซับในสีน้ำตาลนะคะจะมีตัวแบรนด์สแตมป์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ช่องข้างในเนี่ยมันจะเป็นช่องเดียวๆแบบนี้เลยใส่โทรศัพท์ได้นะคะใช้งานแบบง่ายมากๆนะคะเป็นรุ่นที่เรียกว่าฮอตฮิตตลอดกาลแล้วลืมบอกไปว่ารุ่น Geronimos นะคะมันจะมีรุ่นที่เป็นซิปแบบ1ตัวแล้วก็2ตัวด้วยนะคะมันมี2แบบเนาะก็ขึ้นอยู่กับช่วงปีผลิตนั่นเองนะคะก็ถ้าหากว่าใครอยากได้น้องใบนี้นะบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ หายากมากๆเลยนะคะที่จะสภาพใหม่กริบขนาดนี้แล้วก็อุปกรณ์แบบครบๆนะคะสามารถแคปรูปส่งไปสอบถามแอดมินได้นะที่ LINE @whitebrandname ค่ะหรือถ้าหากว่าอยากจะได้เป็นคาดอกคาดเอวรุ่นอื่นๆนะคะหรือแบรนด์อื่นๆก็มีเหมือนกันนะสามารถมาจอย VIP กลุ่มกันได้เราจะอัปเดตสินค้ากันในนั้นค่ะทางเข้ากลุ่มนะคะก็คือที่ top comment นะตันจะปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะกดไปที่ลิงก์แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามว่า YouTube นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะที่ไม่ได้ใช้งานนะคะหรือว่าใช้งานจนเบื่อแล้วอยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ